านวิ่ง Run for the Earth หรือวิ่งรักโลก พร้อมมอบรางวัลให้แก่ผู้ชนะในแต่ละประเภท ภายใต้โครงการพัฒนาการท่องเที่ยวเพื่อเพิ่มระดับรายได้ของจังหวัดชลบุรี โดยมีนักวิ่งกว่า หนึ่งพันสามร้อย คน ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติเข้าร่วมอย่างคึกคัก กิจกรรมในครั้งนี้จัดขึ้นเป็นปีที่สองต่อเนื่อง จากความสำเร็จในปีที่ผ่านมา แบ่งการแข่งขันออกเป็น สาม ระยะได้แก่ฮาล์ฟมาราธอน ยี่สิบเอ็ด กิโลเมตร มินิมาราธอน สิบจุดห้า กิโลเมตร และฟันรัน ห้า กิโลเมตร โดยเริ่มตั้งแต่เวลา ห้า นาฬิกา ท่ามกลางบรรยากาศธรรมชาติที่งดงามและเป็นกันเอง นายธวัชชัยกล่าวว่า กิจกรรมนี้ไม่เพียงส่งเสริมการออกกำลังกาย แต่ยังช่วยสร้างภาพลักษณ์ของชลบุรี ในฐานะแหล่งท่องเที่ยวเชิงกีฬา Sport Tourist Destination สร้างรายได้ให้ชุมชน และกระตุ้นการท่องเที่ยวในพื้นที่เกาะสีชัง ซึ่งถือเป็นจุดหมายปลายทางที่โดดเด่นของประเทศไทย หลังจากกิจกรรมมีพิธีมอบถ้วยรางวัล พร้อมเปิดพื้นที่พักผ่อนให้ผู้ร่วมงานได้สัมผัสธรรมชาติบนเกาะสีชัง ซึ่งสร้างความประทับใจให้กับทุกคนที่เข้าร่วม ผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรียังได้เชิญชวนให้ผู้เข้าร่วมช่วยเผยแพร่ประสบการณ์ดีๆจากกิจกรรมนี้ เพื่อร่วมผลักดันเกาะสีชังให้เป็นแลนด์มาร์คสำคัญ ด้านการท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งของไทย
อีกหลาย ๆ ท่านนะครับกราบพระกราบขอบพระคุณอย่างสูงนะครับผมเป็นกำลัง
มาเส้นชัยปั๊บเริ่มสตาร์ทในการมอบรางวัลทันทีนะคะ ตอนนี้